สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามบรรยากาศที่ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้มารับมอบสิ่งของเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ของภาคใต้นะครับ ติดตามบรรยากาศสดๆกันตอนนี้ครับตอนนี้ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านสุดฤทัยเลิศเกษมอยู่ที่นี่นะครับ โรงเรียนนานาชาติ ISB เพื่อที่จะมารับมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ผู้บริหารของกรมประชาสัมพันธ์มาที่นี่ด้วยนะครับ พร้อมกับผู้บริหารของทางโรงเรียนนานาชาติ ISB มาร่วมในวันนี้นะครับ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นที่ทางชมรมผู้ปกครองและนักเรียนของทางโรงเรียนนานาชาติ ISB ได้ร่วมใจกันบริจาคนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับชาวหาดใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ประสบอุทกภัยกันนะครับ ตอนนี้อาจจะสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เริ่มเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารแล้วก็บรรดาเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีการบริจาคกันในวันนี้ด้วยนะครับนอกจากท่านสุรทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ยังมีท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านผู้อำนวยการ NBT ครับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมเป็นสักขีพยานการรับมอบในวันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็มีแคมเปญของทางโรงเรียนนะครับ ชาว ISB ร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมนี่ฮะแล้วหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่มารับมอบวันนี้จะไม่ใช่เป็นพิธีการแค่มาถ่ายรูปเฉยๆแต่ว่าเป็นการส่งมอบจริงๆเดี๋ยวจะมีทางพี่ๆทหารนะครับมาช่วยกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็โรงเรียน ISB ISB for หาดใหญ่นะพี่ทหารก็จะมาช่วยเรา ขน ข้าวของเหล่านี้นะครับ ส่งตรงไปที่หาดใหญ่เลยเดี๋ยววันนี้จะขนไปที่ดอนเมืองนะครับ แล้ว ก็จะมีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านสุภมาศอิสรภักดีจะรออยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่าน รัฐมนตรีทั้งสองท่านจะอยู่ที่นั่นนะที่ดอนเมืองรับมอบ สิ่งของนะครับส่งต่อขึ้นเครื่อง ซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์ของเราก็มีการเปิดศูนย์รับบริจาคนะครับ เปิดศูนย์รับบริจาค ส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ตอนนี้ยังมีความจำเป็นอยู่หลายๆหน่วยงานอาจจะ ประเมินสถานการณ์แล้วอาจจะปิดศูนย์ไปแล้วก็มีนะครับแต่ว่ากรมประชาสัมพันธ์ของเรา ยังคง ส่งต่อความช่วยเหลือไปที่นั่นอยู่เรื่อยๆนะครับท่านใดอยากจะ บริจาค สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเนี่ย เชิญได้นะครับ หรือเป็นการรวมกันเยอะๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็จะ ร่วมแรงร่วมใจกันหลากหลายหน่วยงานไปช่วยกันครับพี่ๆทหารเป็นต้นอย่างที่บอกนะครับก็ช่วยกันขนข้าวของ วันนี้นอกจากข้าวของเครื่องใช้อาหารแล้วเนี่ย มีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านด้วยนะครับ เนี่ยไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ นี่นะฮะ ก็มีน้องๆนักเรียนของ ทางโรงเรียนเนี่ยร่วมถ่ายรูปด้วย นี่ป้ายของทางโรงเรียนไปแล้วเอาป้ายของทางกรมประชาสัมพันธ์เราบ้างนะครับ ถ่ายรูปกันนิดหนึ่ง นี่ อย่างที่บอกนะครับใครที่ยังอยากจะร่วมบริจาคอยู่เนี่ยนะครับ ร่วมบริจาค สิ่งของเครื่องใช้อาหาร นะอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเรือนหลังจากน้ำท่วมเนี่ย ยังไปบริจาคได้นะที่ NBT ไปไม่ยากนะท่านผู้ชม ถนนวิภาวดีรังสิต หาง่ายมากนะครับ ตึกเราใหญ่โตตั้งอยู่ที่นั่นเลี้ยวเข้าไปถึงก็เจอเลยด้านหน้านะครับเอาไปบริจาคได้เลย อยู่ตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลท่านตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นทุกๆวัน รวมไปถึงช่องทางในการ บริจาคเงินอันนี้ สะดวกดีนะครับแล้วก็หลายท่านเลือกใช้วิธีนี้ เราก็กรมประชาสัมพันธ์เราก็แนะนำให้บริจาคกับทาง สภากาชาดไทย และวันนี้ก็มีสื่อมวลชนนะครับมาร่วมกัน กระจายข่าวคราวนี้ออกไปด้วยนะครับ ในกรมประชาสัมพันธ์ของเราก็มีทาง NBT นะครับ NBT มาด้วย NBT 2 HD นะครับ และที่ส่งเสียงไปถึงท่านตอนนี้ NBT Connect เราครับมา ก็ไลฟ์บรรยากาศให้ท่านได้ติดตามกันด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ร่วมช่วยกันแชร์ไลน์นี้ออกไปด้วยนะครับสำนักงาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดต่างๆสวท แต่ละจังหวัดนะครับขอบพระคุณครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากที่ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์มารับมอบตรงนี้ไปแล้วนี่นะครับ ก็จะนำไป ที่ศูนย์ประสานงานนะครับรับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ดอนเมือง ครับ โดยที่จุดนั้นก็จะมีท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุภมาศครับ พี่พึ่งรัฐมนตรีพึ่ง นี่ท่านไปรออยู่ที่นั่นนะครับท่านสุภมาศอิสระภักดี แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกับท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ ก็จะ ส่งต่อขึ้นเครื่องบินไปเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวขอกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3ครับขอบคุณครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใครบางคนจะไม่ได้
อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวส่ง
นี่
ภาษาไทยก่อนครับ
ภาษาไทยก่อน
ภาษาไทยก่อน
หนีบได้ไหมพี่หนึ่ง
เป็น NBT World มาสัมภาษณ์ เอาภาษาไทยก่อน
ระวังมันกวนนะ
นักข่าวมา
มีของภาคภาษาไทยก่อนนะครับ
ค่ะ นี่ NBT World นี่ใช่ไหม
แม่ NBT ภาษาไทยปกติครับ
แล้วเวอร์
ค่ะเดี๋ยวเวอร์ส่งให้ค่ะ
ไอ้รถ
แอนถามให้ใช่ไหม แล้วช่องเก้าอ่ะ
ช่องเก้าอยู่ไหนช่องเก้า
เก้ามาเลย น้องถาม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ถามเลย
Record ครับ3 2อยากให้กล่าวถึงการที่มาร่วมบริจาคในครั้งนี้หน่อยครับว่าความตั้งใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ในนามโรงเรียนสถานศึกษานานาชาติ International School Bangkok นะคะเราก็ขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ขอให้กำลังใจต่อพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ทุกท่านที่ท่านได้ประสบวิกฤต น้ำท่วมครั้งใหญ่มหึมาครั้งนี้นะคะ ทันทีที่เราได้ทราบข่าวสถานการณ์ในภาคใต้ แล้วก็ที่โดยเฉพาะที่หาดใหญ่เนี่ย ผู้ปกครองนักเรียนคุณครูทุกผู้บริหารทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันเลยค่ะว่าทำไงเราจะช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่บรรเทาทุกข์ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวหาดใหญ่ได้นะคะเราก็ได้ ความกรุณาได้ประสานจากท่านรัฐมนตรี สำนักประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่าน พระท่านอิสรมาศ อิสรภักดีนะคะได้ ประสานกันมาว่าเอ๊ะพี่อุษา ตรงนี้เนี่ยเราจะให้ทาง NBT เนี่ยมาช่วยแล้วก็ได้จัดรถของทาง ทหารนะคะให้มาช่วยขนของนะคะ แล้วของนี่มากันเยอะมากเลยมาหือมาเลยค่ะผู้ปกครอง เราประทับใจกันมากเลยว่าเวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหตุการณ์วิกฤตในประเทศที่ทำให้ประชาชนชาวไทยเดือดร้อนเนี่ยเราร่วมด้วยช่วยกันทั้งคนต่างชาติทั้งผู้ปกครองต่างชาติผู้ปกครองไทยเยอะมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านรัฐมนตรีท่านสุภมาศอิสรภักดีเนี่ยท่านก็เป็นผู้ปกครองเราท่านหนึ่งนะคะท่านก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็ได้รวบรวมของเยอะมากเลยของมีตั้งแต่ข้าวสาร ข้าวสารนี่ประมาณ2ตันกว่าๆเกือบ3ตันนะฮะมีอาหารแห้งแล้วก็มีตอนนี้ได้ทราบว่าทางพี่น้องชาวหาดใหญ่ต้องการ พวกเครื่องใช้ในบ้านเรือนอย่างเช่นพวก เครื่องไฟฟ้าต่างๆเนี่ยหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำกระทะไฟฟ้า เครื่องนอนที่นอนนี่เป็น 400-500 ที่นอนเลยค่ะที่ส่งมาเนี่ยนะคะแล้วก็มีเครื่องทำความสะอาดต่างๆเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วเครื่องฉีดน้ำมีเสื้อผ้ามี ชุดชั้นในนะคะชุดชั้นในนี่ประมาณ น่าจะ 2,000-3,000 ชุดมาส่งมาเป็นกล่องๆทั้งของเด็กของผู้ใหญ่แพมเพิร์สที่ใช้นะคะแล้วก็พวกนมพวกอาหารพวกน้ำเนี่ย ทุกอย่างเลยค่ะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ก็ ในนามโรงเรียนนานาชาติ ISB ก็ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่านนะคะเราร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันแก้นะคะขอให้กำลังใจทุกอย่างจะจบไปด้วยดีค่ะค่ะขอบพระคุณท่าน ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งท่านได้อุตส่าห์กรุณามารับของผู้บริจาคในวันนี้นะคะแล้วก็ท่านก็เห็นว่าการรวมพลังของผู้ปกครองนักเรียนครูผู้บริหารต่างๆของ ISB เนี่ยท่านเห็นว่ามันเข้มแข็งมากในการช่วยร่วมด้วยช่วยกันกับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ในครั้งนี้นะคะก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งขอฝากให้กำลังใจนะคะ พายุถล่มมาแล้วก็จะมีท้องฟ้าใสๆกลับมาอีกในเร็ววันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
English version, as the severe flood happened in Hat Yai, the lower provinces of Thailand, how do you feel and how ISB relief for the people at Hat Yai?
So ISB sends our thoughts and prayers out for all of the families who are impacted by these horrible floods in Hat Yai. And we just want to do what little bit we can to take some of the burden from them, to give them some of the things that they require to give back. As a school, one of our values is care, and our other value is responsibility. And we know that we have a responsibility as visitors and as guests in this country, and many of our students are residents in this country. How can we care for those who are in a situation where they have nothing? And how can we do what little we can to provide them with some of the necessities? We wish we were closer so we could give more direct help, but we also recognize that that's not always something that we can do. So when we do things like providing things, providing food, providing sleeping accommodations, that it's just a small, small token of way how we can give back to this beautiful country that welcomes us and that is home to our beautiful school. And so we recognize that the people in Hat Yai are suffering, and we recognize that they need so much more. But we also just want them to know that we are here and that if there's anything else we can do to provide support, and if they can provide more, that they just need to ask. We will do what we can, of course, because again, it is our responsibility to care for those around us, to enrich and be a part of the communities of Thailand. And so we're just very grateful to our community for the way they've turned out for us and the way that they have donated and brought things forward in order for us to give back.
Okay, thank you very much.
ขอบคุณท่านด้วย
ไม่เป็นไรค่ะชอบของเราเอง ก็ทำพิธี มี
มอบ
แล้วเนาะ
จบแล้วจบแล้ว
นั่นก็เป็น เสียงสัมภาษณ์นะครับของผู้บริหารทางโรงเรียน ISB แล้วก็ ท่าน อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ลำเลียงข้าวของนะครับ ขึ้นรถเพื่อขนส่งต่อไป ที่ดอนเมืองนะครับ แล้วก็จะขึ้นเครื่องบิน ส่งไปที่ สนามบินหาดใหญ่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับการรับบริจาคเดี๋ยวเราก็มารายงานให้ทราบแบบนี้กันเป็นประจำทางกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ NBT Connect นะครับส่วนท่านใดที่ประสงค์จะบริจาคก็เชิญได้ที่ NBT นะครับตอนนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ